เอาแล้วครับ อยู่กับเบสบอลอีกแล้ว แล้วเบสบอลยาวๆด่านนี้คือด่านพักกิ้งพักกิ้ง โอ้ไอเชี่ยมึงฟาร์มทองคนเดียวฮะ เอาไอเชี่ยบอลอยู่ไหนวะ อ๋อ โหมึงรีบเหรอวะ รีบเหรอเหรอ อ๋ออ๋อ เออ มา เอาตัวนี้มันต้องเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าตรงไหนวะ เอ็น พี ซี ไหนแฟะ เอา อ๋อ แอบสมิธเลยเนี่ย ใครวะอ๋อ โอ้โอ้เสียวตกเสียวตก ยาวกันยาวๆ ไปกันยาวๆเลยจังหวะนี้ครับโอ้ กระตุกมาก ฟาร์มทองแป๊บ มา ไม่มีใครใช้ทองใช่ไหม เจอกูแน่ ขอสักสิบสี่อัน เร็วเด้เร็วซบเร็วเร็ว เออเดี๋ยวนะ เร็วสิให้ว่อง อ้าว กระตุกแน่เลยเนี่ย เก็บมายังวะเนี่ย เก็บมาแล้วมั้ง งงเลยจังหวะนี้ ไม่ได้ดูด้วยเนี่ย กันยาวๆเลยนะจ๊ะ อ๋อมาแล้วน้องสาว พี่ขอสักสิบสี่อัน ไปโอเคแล้ว อ้าวลืมเลยกู แล้วสีเรานี่สีไหนวะเนี่ย สีนี้ใช่ป่ะวะ กูลืมสี ใช่ป่ะ ตกลงมาสีไหน เอ้า ข้างบนนี่เป็นอะไรวะ เอาชิบหายแล้ว ไม่กูยอมตกสูง โอ้โอ้ยเชี่ย สีไหนสีแล้ววะฐานนี้กูงงอันนี้ ต้องซื้อใบวะมาซะแล้ว โหเพื่อนมึงเอาเหล็กมาจากไหนเนี่ย อ๋อมึงแย่งกูไปหมดเลย โอ้ย เอาเหล็กกัน ปิดเหล็กหามาใส่สิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่ขุดดีด้วยจังหวะนี้ เอาลงสิวะ เอ้ามันปิดไม่ได้วะ และที่ขุดสุดโหดอุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันต้องใช้นี้ใช่ป่าวะ ช่างมันเถอะ มา ยาวๆเลยจากวันนี้ ใครจริงๆมาเราต้องขึ้นไปบนเตียงนอนมัน ไปเกียน ไม่ทางนี้ ที่สี่แล้ววะไม่มีคนเหล็กน่าจะเยอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเสียวตก อืมพอดีเลยพี่น้อง โอ้ เหล็กเหล็กเหล็ก เฮ้ย อ๋อสีส้ม กูนึกนึกว่าอยู่สีนั่น ไปละ เหล็กมันอยู่ในนี้นี่หว่ากูลืมไป โอ้เสียวตกมาก ไหนเหล็กมันโอ้โอ้โอ้กระตุก ยาวๆเลยจังหวะนี้อือสิบหกก้อน ชิบหายแล้วไหนสีแล้ววะเนี่ย ชิบหายโอ้โอ้ ไหนเหล็กเหล็ก ไม่มีใครมาเอาเหล็กเลยเว้ย เสร็จโจรจังหวะนี้ ยี่สิบสอง โอ้ย มา ตอนนี้ก็ ยาวๆไปยาวไป เหล็ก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 เทพๆหน่อย มา เอาอาหารกัน บล็อกยาวๆ <laughs> มึงอย่าสปีด แทนเชื่ออะไรดีป่ะแทนบล็อก โอ้เชี่ย ฮู้ ชิบหายแล้วมันจะมาถ่านแล้วเปล่าวะทิ้งไปก่อน มันจะมาแล้วเพื่อนเพื่อนยากมันมาแล้วเพื่อนยาก ยิงมาเด้ยิงมายิงมายิงมา ตอนนี้กูเสียวมึงไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวกูหลบแป๊บ <laughs> หลบข้างๆ อะไรอะไรกูจะไฟกับสติ๊กกูเหรอฮะ เจอกูแน่เจอกูแน่ อ้าวหายไปไหนแล้ววะตายแล้วมั้งไอ้สัส <laughs> เอาเหล็กแป๊บ โอ้ตก ไป ลุยเลย ตายเหมือนเดิม ต้องการอาหารร่างกายต้องการน้ำ เอาอะไรดีวะเนี่ย เอาไม่สองอย่างเลย ในนี่นี่นี่เราเต็มแล้วนะเราเต็มแล้วนะอ่ะแสดงว่าเมื่อกี้ไม่เต็ม อ๋อไม่มีบล็อกอีก อ่าบล็อกกันยาวๆจังหวะนี้ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ มึงเจอตูแน่ ไปแล้วเด้อ โอ้ยเพื่อนมึงจะต่อหา จังหวะนี้ก็ไปยาวๆสิรออะไรล่ะ ไปเกณฑ์ฐานอื่นเลยสาดิ อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงมึงตกไปดิมึงตกไปดิมึงตกไปดิอะไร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 เออตกไปตกไปคิดว่ากูกาเหรอ เฮ้ย หนีกันเลือดน้อย อืม ใจนี่อย่าพุ่ง นี่สีอะไรวะเนี่ย สีดู สีดูไอ้นั่น อือหืออือหือ มารัวๆ ใครตดมาแสก โอ้ยเสียวตก เอาจะไปยังไงโดดมาเลย <laughs> สถานอื่นมันอยู่ไหนวะกูไม่รู้อ่ะ เอาไปเอาเหล็กกัน เอาเหล็กแป๊บ กูต้องการเหล็ก โอ้โห ตกปุ๊บ เลือดกูลดอีกแล้ว ตอนนี้ครับ ชุดเกาะ อยากได้นี่วะ ช่างแม่ง โอ้ย มาเด้มาเด้ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง stick กูต้องการ stick กูต้องการ stick กูผิดแล้วที่ว่าไอ้แสบ อืมบอกมายาวๆ แล้วมันอยู่ฐานไหนกันวะกูไม่รู้ว่า เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นู่นแน่เลยกูว่านะ มาเลยจังหวะนี้ มามาอะไรอะไรอยู่ไหนวะมองไม่เห็น มันอยู่ไหนวะ โดนดูแน่เลยกูว่านะ อะไรของมึงอะไรอู้อู้กระตุกมา เอาตีไม่กระเด็น มึงแปลกมากเลย โอ้โอ้ โอ้ยเชี่ยววางไม่ติด อย่าหลุดนะจ๊ะ โอ้ นึกว่าจะหลุด โอ้ย กูว่าแล้วเนี่ย จะกระตุกอันนี้แหละ ถ้าหลุดนี่กู ไปแล้วจังหวะนี้ หืม ดาบมึง knockback แรงจังเนาะ ดาบมึงอะ knockback แรงจัง ฮะฮะฮะ จะเอาอะไร จะเอาเหรอ น่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำเลย ก็ตายอย่างเดียวเลย นบนบ โดบยา ในกล่องมีอะไรไหม อ้าวอ้าวอ้าวเสร็จกู เสร็จโจรสิน้องแพ้ มามามา โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดจะเล่นกับพี่เหรอ พี่ต้องการเหล็กมาก กูต้องการเหล็ก ประเด็นคือกูต้องการเหล็ก <sighs> มา หกอัน เออ ยังได้ปะ เอ้ย อีกอันหนึ่งดีกว่า เออ ได้ละ เพราะเรามีดาบแล้ว อย่าตกนะจ๊ะ เสียตก แต่แป๊บนึงนะ มา มา เอ้ย ลืมเสื้อ มาบล็อกกันรัวๆ แป๊บนึงแป๊บนึง มันจะต้องของ เอ้ย ลืมใส่ ไปเลยไหม เอาเลย เราอะ โอ้ย เกือบตก เดี๋ยวแป๊บนึงจัดของ นี่ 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 บล็อกสำคัญกว่าอาหาร <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย อะไร อะไร อะไรมึงตกไป ตกไป อ่อนแอก็แพ้ไป ดาบเรามีน็อกแบ็ก <laughs> มัน มันนู อยู่ไหนฟ้า อันไหนวะเนี่ย กูลืม เมื่อกี้เราไปอันไหนวะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ นี่ กูรู้ละ กูตามเพื่อนไปนะ เจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ มึงไม่รอด มึงไม่รอด เราจะไปอย่างเงียบๆ เจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ สีนี้แตกไปยังวะ เค อ้าว ทำไมมันไม่แตกวะ อ้าว จับแตกแล้ว ใช่ มันเกาะซะแน่นเลย โอ้ยลงไม่ได้ มันเหลือสีแดง สีแดงอยู่ไหนวะ สีแดงใส่ดี ไหนวะสีแดง อย่าให้รู้นะ เฮ้ยกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว เอ๊ะนี่มันสีส้ม อ่า กูเจอมึงแล้วจังหวะนี้ อู้อุ้ย อย่าหลุด อย่าหลุด โอ้ นึกว่าหลุด กูเลยเสียวเสียว อุ้ยเชี่ย ทิ้งของ โอ้ย อีกนานไหมเนี่ย กูโมโหแล้วนะ กูไปแค่สี่อย่างพอ มา มา มึงมา มึงมา กูขึ้นแล้วนะ กูขึ้นแล้วนะ ขึ้นไปเยี่ยวไอ้แสด โอ้ยเฮียใครส่งข้อความมา ต่อกันยาวๆ สีนี้ใช่ปะ สีไหนวะ ลืม อ๋อ อันนี้ จำได้ จำได้ จำบอก อ๋อ อันไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ กูเจอแล้ว ไอ้สัสให้กูวิ่งตั้งนาน มึงเจอกูแน่ มา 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 อุ้ย ชี้ โอ้ย ไปเอาเหล็กดีกว่า โอ้โอ้กระตุก เล่นกันยาวๆจังหวะนี้ หืม ยี่สิบสามอัน เย็ดเค อุ้ย ตาย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ได้อยู่ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ็ดเจ็ด เน่ สปีด เรา เราชอบสปีดนะกับจังหวะนี้ มา อ่า เยอะแล้วจังหวะนี้ อืม เอาต่อครับเมื่อกี้ไปเรียกหมา เมื่อกี้กูไปแป๊บเดียวมึงเล่นซะใหญ่เลยเนาะอ๋ออ๋อเชี่ยชิบหายกูกากจังวะกูเอาไปแค่นี้พอไปละอือถ้าไม่อย่างนี้ก็เอาสิจะน้องสิโอ้สะอึกสะอึกอืมอืมอืมเอาโอ้ยสะอึกอือหือสะอึกมากอือหือแล้วกูจะเอาซ้ำเออสะอึกกูสะอ๋อเชี่ยจะไม่พูดอีกระยะ อืมสะอึก <laughs> มา ยาวๆยาวๆโอ้ยอันนี้นี่หว่ากูลืมยายายานะยาอืมอุ้ยตายตายตายแล้วเฮ้ยตายแล้วเพื่อนจับจับยัดจับยัดโอ้ยสะอึกจับยัดจับยัดโอ้ยมาโอ้สะอึกเนี่ยเย้เก้เอาแล้วชนะชนะเย้เก้กันกินดิฉันเอาเว้ยโอ้ย จี จี ครับ จี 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 แป๊บหนึ่งอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับคลิปออกเรื่อยๆนะคะสวัสดีครับ